ครับก็สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำ วิธีการลงทะเบียน ซิมนะครับของ True Move นะครับ ลงทะเบียนเอง ที่บ้านนะครับ พอดีผมไปซื้อ ซิมเทพมานะครับ ก็ เลยจะขอลองลงทะเบียนเองที่บ้านดูนะครับ ก็ อันนี้คือเป็น หน้าตาของซิมที่ได้มานะครับ ก็ การติดตั้งก็ อ่านดูในคู่มือเขาบอกว่าให้ไปที่ True Shop หรือว่าร้านค้าตัวแทนหรือว่าเซเว่นนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่ง เคยใช้ครั้งแรกนะครับ ก็เลยไปหาข้อมูลดูนะครับ ก็ ในอินเทอร์เน็ตก็ วิธีก็ติดตั้งยากพอสมควรนะครับ ครับสุดท้ายก็ได้ โทรไป สอบถามที่ศูนย์ True Shop นะครับ ที่เบอร์ หนึ่งสองสี่สอง นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำนะครับ ให้ โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ของ True iService นะครับ ครับ หลังจากที่โหลด แอป True iService จาก Play Store มานะครับ ก็ หน้าตาของแอปก็จะประมาณนี้นะครับ True iService นะครับ ก็คลิกเข้ามาภายในแอปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาภายในแอปนะครับ ก็มา ไล่ดูตรงที่ ให้ลงทะเบียนซิมนะครับ ตรงลูกศรชี้นะครับ ลงทะเบียนซิม คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาของ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็มีให้เราเลือก ซิมเติมเงินซิมรายเดือนนะครับ ก็ให้เราเลือก คลิกนะครับ ตามซิมที่เรามีอยู่ในมือนะครับ ส่วนซิมของผมนะครับ เป็นซิมเทพนะครับ ที่เขาบอกมา แต่ว่าตอนลงทะเบียนนะครับ จะเป็นซิมเติมเงินนะครับ หลังจากที่คลิกตรงลงทะเบียนซิมเติมเงินนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการสแกนบาร์โค้ดกับการกรอกตัวเลขนะครับ โดยบาร์โค้ดนี้จะสแกนยากนะครับ ก็ใช้วิธีการ กรอกตัวเลขแทนนะครับ ตัวเลขที่เราจะกรอกก็จะอยู่หลังซิมนะครับ อยู่ในห่อแพ็กเกจก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ให้เลือกเอาตามสะดวกนะครับ ครับในส่วนของผมก็จะคลิกไปที่ตัวการกรอกตัวเลขนะครับ ก็ให้ดูตรงที่ลูกศรนะครับ เลขที่เราจะมากรอกอสำหรับการลงทะเบียนนะครับ สิบแปด หลักนะครับ ก็ให้เรากรอกลงในช่องอลงทะเบียนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อเปิดใช้งานซิมนะครับ ก็จะเป็นการถ่ายรูปหน้านะครับ ในขั้นตอนนี้นะฮะถ้าเกิดเราถ่ายรูปยืนยันตัวตนครบถูกต้องโดยที่ไม่มีปัญหานะครับ เราก็จะสำเร็จนะครับ แล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งมาที่เบอร์ของเรานะครับว่าเปิดใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าหากนะครับยืนยันไม่สำเร็จนะครับ ก็ตัวแอปตัวนี้นะครับก็จะซิงค์ไปที่ศูนย์ True Shop เพื่อติดต่อเจ้าหน้าที่โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ในส่วนของผมก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ได้วิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่นะครับ ถ่ายรูปผ่านวิดีโอคอลนะครับกับเจ้าหน้าที่ถึงผ่านนะครับ ก็หลังจากติดต่อเจ้าหน้าที่เสร็จนะครับ ก็รอ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการใช้งานจากเจ้าหน้าที่นะครับ ประมาณ ห้า นาทีนะครับ หลังจากติดต่อเสร็จ ก็แนะนำว่าให้ใช้เน็ตที่แรงๆหน่อยนะครับ ในการวิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่ ก็มาสรุปง่ายๆนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับ ก็หลังจากที่ได้ซิมมานะครับ เราก็นำซิมการ์ดใส่เครื่องหรือยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ถ้าเรามีโทรศัพท์สองเครื่องเราก็โหลดแอปพลิเคชัน True iService นะครับ มาติดตั้งในโทรศัพท์ แล้วก็กดเข้าไปลงทะเบียนในซิมนะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นการยืนยันตัวตนนะครับด้วยตัวเอง ถ้าเกิดไม่ผ่านนะครับ ก็วิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่นะครับ หลังจากที่วิดีโอคอลกับเจ้าหน้าที่เสร็จ หรือการยืนยันตัวตนด้วยตัวเองเสร็จก็จะผ่านนะครับ แล้วก็เมื่อผ่านแล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส แจ้งการใช้งานจากศูนย์ True Shop นะครับ จากนั้นเมื่อ เอส เอ็ม เอส แจ้งมาว่าพร้อมใช้งานนะครับ เราก็จะเปิดใช้งานซิมได้นะครับ โดยการโทรออกลองดูนะครับนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ก็ก็สะดวกสบายกว่าที่เราจะไปติดต่อที่ศูนย์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับว่าอันนี้ผมก็เพิ่งใช้งานครั้งแรก แล้วก็ลองติดตั้งเองดูนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ